พาหุงมหากา พาหุง สหัสสะมะนิ มะภินิมิตาสาวุทันตัง คีเมขรัง อุทิตะโคระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มรา มราติเรกะมะพิยุ ชิตะสัพพรติง โค โครัมปะนา ระวกะมัคคะมะทัฏฐะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาวะภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริง คชวรัง อธิมัตตภูตัง ทาวคิจะเข จักกะมะสะนีวะสุทารุนันตัง เมตตัม เมตตัมพุเสกะ วิธินา ชิตวามุนินโท ตันตเช ตันเตชะสาภ พัตตุเตชยมังคลานิ อุขิตระขักขมหิ ทะสุทารุนันตัง ทาตันติโยชนะปะถังคุริมาระวันตัง อภิอภีพิสังขตมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตะกัตตวานะ กัตถะมุทรังอิวะคัพพินินิยา จินจายะทุ ถะวะจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธิตา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะ กะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะมะนัง อติอันทะภูตังปัญญาปฏิปะ ปะขะติติโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทสะนันทะภุคะคังวิทุทัง อหิทธิง ปุตเตนะเถระพุทธเทเคนะ ธัมมาปะยันโต ภิภูปะเทสะทิวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐุ ภุชเคนะสุทัฏฐหัตถัง พรัมมังวิสุทชุติมิ มิทธิภกาทิทานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยยมังคลาอัฏฐ อัฏฐาคาถาโย วาจโนทินะทิเนสารเนสารเตมะตันทิ หิตวานะเนกะวิ วิวิธานิ จุปัฏฐวานิโมกขัง สุขังอธิคะเมยะนโรสปัญโย มหากรุณีโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพมุตตมัง เอเตนะสัจวะเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตพิชายามิมูเรสกตสักกยานัง นันทิ วัฏฐโน เอตังตวัง วิชโยโหโหหิ ชยสุชยมังคะเร อปราชิตะปัลลังเก สีเสปทะวิโป คะเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติ สุนัขขตัง สุมังคะรัง สุปะพตัง สุหุทิตัง สุขโน สุมุหุโต จะสุยิกถัง พรัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังมณิทีเคปทักขินาปทักขินานิ กัต กัตตนานะภวันทัตเต ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุ สัทธมังคลังรักขันตุสัพพ เทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตตหิงตหิงตาธรรมทาเนนังเนนะภวันเต ปูชิตาโสถิง กะกะโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชชา นะกะนะวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะปะตี อุปสากา คามาจะเทสานิคะนิคมาจะอิสรา สัปปนะภูตา สุขิตาภวันตุเต ชราพุชาเยปิจะ อันทสัมภวา สังเสทชาตา อัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรัง ปฏิจะเต สัพเพปิสักขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธะธัมมัทราปะ จะยุครา โสโคโหตุ สมโควะอัฏฐายะ จะหิตายะสะอัมเหรักขรักขตุสัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปะเวทิเต ปัสสันนาโหนตุ สัพเพปิปทิโนพุทธาสารเนสัมมาทานะทารัง ปเวฉันโต กาเรเทโว ปัสสสตุ วุติภาวะภาวภาวายะ สัตตานังสมิทังเนตุ สัทธนิงมาตาปิตา จะอัต อัฏฐรชังนิจนิจัง รักขันติปุปุตตกัง เอวังธัมมะธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวดา อุยโยชะ อุยโยชนะคาถา ทุกข ทุก ทุกขปัตตาจะนิทุกขา พยัปปตาจะนินิพยา โสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปินานิโน เอตาวตาจะ อัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติ สิทธิยาทานังทนันตุสิทธิสุทธานะ สุทธานะ สุ สัพพ สัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันสุสัทธา สัทธายะรีรังขันรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิพิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวะเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานัจจะ เตเชนะรักขันรักขังธัมมามิสัพพโร สุมังคลคาถา โหนตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุ นิรันตรัง โหนตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตัง สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะถีโหนตุ นิรันตรัง โหน โหนตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุ นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพ เทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว ได้โปรดอวยพร ให้แก่วัตถุมงคล ปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ